สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูเด็ดมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้ว พ่อเฒ่าได้
ซื้อ 72 บ่ฝาก
พ่อเฒ่าได้หนูมาครับ ได้สิปิ้งสู่กิน โตบักใหญ่หนึ่งส่ำแมวโลด มาชมกันเลย <laughs> ว่าเป็นแมว รุ่นเขียน นี่ก็เขียน นี่ อะไรนี่ ฮะ นี่อะไร เหมียว เหมียวที่ไหน ไม่ใช่เหมียว ตัวใหญ่หลายจะมาเหมียวดิ ไหนเหมียว เหมียว นี่ นี่เหรอเหมียว เหรอ ไหนเหมียวอยู่ไหน ปิ้งหนูนา หอมๆ ตับไงครับ เช้านี้ปิ้งหนูนา นี่ครับ กำลังได้ที่ หอมครับ มันๆ เลย หนูนาตัวบักใหญ่หนึ่งเช้านี่ เฒ่าได้ หอมอีหลี มันได้หางหล่น ใหญ่มาก แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง เมนู ปิ้งหนูนา ก็สิตำแจ่วหรือตำบักหุ่งสักอย่างหนึ่งกับนึ่งปลาครับ แม่เฒ่านึ่งปลา ใส่บักบวบกับผักปัง แซ่บๆ ปิ้งหนูตำบักหุ่ง นึ่งปลา นี่แหละ แซ่บๆ มา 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 มาเด้อ กินข้าวเช้า